De visum visum rakhana thaya tisalane nasaha panca sirani ajama utiyampi mayang hantemi visum, visum Tati yampi mayampante visung visung rakanathaya Tisalane nasaha panca siraniyacana Muthasa bhagavato rahato samadhamudhasa Namo tatha bhagavato rahato samadhamudhasa Namo tatha ขั้วโตอรหฆาโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังขัจฉามิพุทธังสารนังขัจฉามี สาระังขัดชามีธัมมังสรณังคัจฉามิสังขังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปีธัมมังสรณังคัด ชามิทุติยัมปิธรรมังสรนังคตชามิทุติยัมปิสังฆังสรนังคตฉามิทุติยัมปิสังฆังสรนังคตชามีตัดติยัมปิพุทธังสระนังคต ตาตียัมปีพูดทางสารนังคาามิตาตียัมป <atura> ีธรรมังสารนังคาฉามิตาตียัมปีธรรมังสารนังขาามิตาตียัมปีสังขังสารนังคาชามตาติยัมปีสังขังสารนังคาามิสารนาข้ามานัง นิธิตามะเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามีปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิภะทินาธานาเวรมณีสิกขาปัทัง สมาธิญาณิอธนนาธนาเวรมะนีสิกขาปัทังสมาธิญาณิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมะนีสิกขาปัทังสมาธิญาณิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมะนีสิกขาปัทังสมาธิญาณิ ปะทังสมาธียาเมมุสาวาทาเมรมณีสิขาปาทังสมาธิยาเมสุลามระยมัจฉปมาทัตถา